The Glitter หรูหราแพรวๆที่คุณสัมผัสได้
กลับมาสู่ช่วง Inspiration นะคะและเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกกับเราได้นะคะ โดยวิธีการส่งวิดีโอคลิปของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสิ่งประดิษฐ์คลิปท่องเที่ยวคลิปคำถามที่คุณอยากให้เราตอบนะคะ ส่งมาได้ที่
ค่ะ สามารถส่งมาได้ที่นะคะ อีเมลนะคะ หรือแฟนเพจของเราตามด้านล่างนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ส่งกันมาเยอะๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วคลิปวิดีโอของท่านใดนะคะ ที่ถูกกดไลค์มากที่สุดนะคะ จะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการของเราไปเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และในช่วง Inspiration นะคะ อย่างช่วงที่แล้วแตงโมบอกไปแล้วว่าวันนี้แตงโมมีแรงบันดาลใจกับเจ้าของฉายาที่เขาเป็นคนที่รักธรรมชาติมากเลย และเขามีแรงบันดาลใจอะไรทำไมเขาถึงจะต้องว่าปลูกต้นไม้ไปเรื่อยๆ นั่นก็คือดาบวิชัยไปติดตามแรงบันดาลใจจากเขาได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ไปเลยค่ะ
ถ้าเรามีจิตอาสาที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราทำด้วยความจริงใจ ทำไปแล้วไม่เดือดร้อนใครทำไปแล้วสังคมนะครับ ตอบรับในทางบวกก็คือทำแล้วมันเป็นมรรคเป็นผลของประเทศอะไรก็ได้อะ
คุณยังจำกันได้ไหมกับชายชื่อดาบวิชัย นักปลูกต้นไม้ หรือว่าดาบตรีวิชัย สุริยุทธคนต้นแบบที่ปลูกต้นไม้ 2 ล้านต้น เมื่อราว 10 ปีที่แล้ว เขาโด่งดังจากการออกไปปลูกต้นไม้ตามที่รกร้างที่ว่างสาธารณะทุกๆวัน เริ่มมาตั้งแต่พ.ศ. 2531 ปลูกเรื่อยมานับ 10 กว่าปี คนจะรู้ซึ้งถึงความตั้งใจของเขา เพราะว่าช่วยพลิกแผ่นดินแห้งแล้งของอำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษที่ขึ้นชื่อว่ากันดารและจนที่สุดในประเทศ ให้กลายเป็นอำเภอที่ร่ำรวยต้นไม้ที่ให้ความร่มเย็นหลากหลายชนิด เช่น ต้นตาล คูน ทอน ยางนา แค และต้นขี้เหล็ก ร้อยตำรวจตรีวิชัยสุริยุทธหรือที่รู้จักกันในนามดาบวิชัย เป็นที่รู้จักกันในสังคมไทย จากการที่เขาเป็นผู้ปลูกต้นไม้มากกว่า 2 ล้านต้น ในอำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษจนสามารถทำให้อำเภอปรางกู่อำเภอที่เคยจัดว่าแห้งแล้งที่สุดแห่งหนึ่ง ปัจจุบันเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ วิชัยสุริยุทธเกิดเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม พ.ศ. 2489 ที่อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษเป็นบุตรคนที่ 3 ในจำนวนทั้งหมด 6 คน บิดามารดามีอาชีพชาวนา ฐานะทางบ้านจึงยากจน ขณะเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 2 มารดาก็เสียชีวิต บิดาเขาจึงต้องทำนาคนเดียว และเขาต้องรับจ้างทำงานสารพัด ไม่ว่าจะเป็นกรรมกรก่อสร้าง จับกัง กระทั่งได้ศึกษาต่อที่โรงเรียนอุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษวิทยาลัย หลังจบโรงเรียนพลตำรวจ 3 จังหวัดนครราชสีมา ในปีพ.ศ.
2511 ก็ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการตำรวจประจำสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองศรีสะเกษต่อมาในปีพ.ศ. 2513 จึงย้ายมาประจำสถานีตำรวจภูธรอำเภอปรางกู่จนกระทั่งเกษียณอายุราชการในปีพ.ศ. 2549 ขณะดำรงตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอปรางกู่พ.ศ. 2548 ดาบตำรวจวิชัยสุริยุทธได้รับพระราชทานยศเป็นกรณีพิเศษเป็นร้อยตำรวจตรีจากการอุทิศตนต่อประเทศชาติการปลูกต้นไม้พ.ศ. 2520 จากข้อมูลของกระทรวงมหาดไทยปรางกู่เป็นอำเภอที่ยากจนที่สุดในจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่ยากจนที่สุดในประเทศไทยมีการปล้นชิงลักขโมยเป็นคดีความมากมายดาบวิชัยในฐานะผู้เติบโตมาในพื้นที่และเจ้าพนักงานสอบสวนรับรู้ถึงปัญหามาโดยตลอดจึงเกิดความคิดที่จะพัฒนาความเป็นอยู่ของชาวบ้านในพื้นที่ให้ดีขึ้นจากความคิดของเขาทำให้เขาตัดสินใจปลูกต้นไม้เนื่องจากเห็นว่าผลที่จะตามมาเป็นผลที่ยั่งยืนเป็นประโยชน์ไปถึงคนรุ่นลูกรุ่นหลานพ.ศ. 2531 เป็นต้นมาทุกเช้าและหลังเลิกงานของวันดาบวิชัยจะขับจักรยานยนต์ตระเวนปลูกต้นไม้ไปตามพื้นที่ต่างๆในอำเภอปางกู่โดยในระยะแรกในสายตาชาวบ้านเขาถูกมองว่าเป็นคนบ้าแม้ว่าจะถูกสังคมมองไปในทางเช่นนั้นเขาก็ยังคงปลูกต้นไม้อยู่เรื่อยไปพ.ศ. 2541 เป็นต้นมาสังคมเริ่มเห็นผลจากการปลูกต้นไม้ของเขาเกิดโครงการปลูกต้นไม้ในที่สาธารณะเพื่อส่วนรวมเกิดขึ้นได้แก่รณรงค์ปลูกต้นยางนาเพื่อเอาไว้สร้างบ้านเรือนรณรงค์ปลูกต้นตาลซึ่งเป็นพืชสารพัดประโยชน์รณรงค์ปลูกต้นคูนต้นไม้ประจำภาคอีสานและประจำชาติไทยและรณรงค์ให้เปลี่ยนการทำนาปีเป็นไร่นาสวนผสมจนอำเภอปรางกู่กลายเป็นอำเภอที่อุดมสมบูรณ์อีกทั้งต้นไม้ที่เขาปลูกนั้นสามารถสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านในอำเภอได้พ.ศ. 2543 ประชาคมอำเภอปรางกู่ทั้ง 10 ตำบลได้พร้อมใจกันลงมติให้ใช้4โครงการรณรงค์ดังกล่าวเป็นคำขวัญของอำเภอปรางกู่ที่ว่าปรางกู่อยู่ในป่ายางกลางดงตาลบานสะพรั่งดอกคูณบริบูรณ์ไร่นาสวนผสมเรื่องราวน่าภูมิใจของท่าน ท่านกล่าวว่าผมจะปลูกต้นไม้ไปจนกว่าผมจะตายคำพูดของดาบวิชัยจากหนังโฆษณาเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งที่ถ่ายทอดชีวิตจริงของนักปลูกต้นไม้ออกมาให้คนทั้งประเทศได้รู้จักจบจนวันนี้ดาบวิชัยมุ่งมั่นปลูกต้นไม้อย่างไม่เคยย่อท้อจึงทำให้เขาได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวประจำปี 2545 จากปตท.และรางวัลอื่นๆอีกมากมายจากหน่วยงานของรัฐและองค์กรต่างๆตลอดหลายปีที่ผ่านมาปัจจุบันดาบวิชัยเกษียณราชการมาได้ 6 ปีแล้วด้วยวัยที่ย่างเข้า 67 ปีตำแหน่งสุดท้ายที่ราชการมอบให้เพื่อเป็นเกียรติยกย่องการทำความดีก็คือร้อยตำรวจตรีวิชัยสุริยุทธแม้วันนี้จะไม่ติดยศดาบแล้วแต่เขาก็ยังเรียกตัวเองว่าดาบวิชัยอยู่ดีเขาบอกกับเราอย่างภาคภูมิใจว่าถึงวันนี้ผมปลูกต้นไม้ไปกว่า 3 ล้านต้นแล้วครับและอาจจะเป็นคนเดียวที่ปลูกต้นไม้ได้มากที่สุดในโลกอีกด้วยซึ่งไม่ผิดจากความจริงแน่นอนค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ดาบวิชัยยังออกไปปลูกต้นไม้ตามที่ต่างๆไม่ต่ำกว่าวันละ 300-400 ต้นเช่นเคยส่วนใหญ่จะปลูกจากเมล็ดพันธุ์ที่เก็บสะสมไว้จากต้นที่ปลูกมาก่อนเพื่อขยายพื้นที่สีเขียวให้กับโลกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆโดยเขาจะเริ่มต้นการปลูกในวันที่ 1 พฤษภาคมของทุกปีเพราะว่าเป็นวันแรงงานเขากล่าวว่าผมเป็นปฏิบัติกรหมายถึงแรงงานทำด้วยมือและปฏิบัติการจริงๆผู้ใช้แรงงานครับเขาให้เหตุผลไว้เช่นนั้นดาบวิชัยจะเตรียมเมล็ดพันธุ์ในหน้าแล้งแล้วเริ่มปลูกในวันที่ 1 พฤษภาคมก่อนเข้าหน้าฝนปลูกไปเรื่อยๆจนถึงปลายปีตามสภาพฟ้าฝนจนเข้าหน้าแล้งก็จะเริ่มเก็บเมล็ดพันธุ์อีกครั้งวนอยู่เช่นนี้มา 25 ปีแล้วล่ะค่ะวันนี้ดาบวิชัยไม่เพียงแต่เป็นนักปลูกต้นไม้แต่ยังใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมาตลอดชีวิตเป็นวิทยากรบรรยายเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงรณรงค์การปลูกต้นไม้กับหน่วยงานต่างๆเช่นธกส.อบต.กองทุนฟื้นฟูและอื่นๆเป็นที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยชีวิตเพื่อสร้างเศรษฐกิจพอเพียงให้อำเภอปรางกู่อีกด้วยหาไม่ได้ง่ายๆเลยนะคะที่ชีวิตคนคนหนึ่งจะทำประโยชน์เพื่อสังคมได้มากมายขนาดนี้จนสงสัยว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากไหนเขากล่าวว่าแนวคิดนี้ผมได้มาจากหลังการเข้าร่วมอบรมโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองในปี 2530 ถึง 2531 แผ่นดินธรรมคือเราอยู่ด้วยกันด้วยความสงบไม่มีโจรผู้ร้ายไม่มีการข่มเหงรังแกกันแผ่นดินทองคือการที่เรามีทรัพยากรธรรมชาติและสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวห้วยหนองคลองบึงควรจะมีกุ้งหอยปูป่าอุดมสมบูรณ์และใช้แผ่นดินอย่างคุ้มค่าจากการอบรมในครั้งนั้นดาบวิชัยจึงยึดอุดมการณ์3ข้อเป็นเป้าหมายในชีวิตการดำเนินชีวิตและปฏิบัติเพื่อสังคมตลอดมาคือ 1. พึ่งตนเองอย่างมีศักดิ์ศรีโดยไม่เบียดเบียนใคร 2. มีความขยันอย่างฉลาดและปราศจากอบายมุข 3. เมื่อเห็นเพื่อนบ้านเป็นทุกข์เป็นภารกิจที่เราต้องร่วมกันแก้ไขเพราะว่าถ้าเรามีเพื่อนบ้านที่ดีบ้านเราก็ไม่จำเป็นต้องมีรั้วบ้านแล้วเราก็จะมีความเข้มแข็งและนี่คือพลังที่ผลักดันให้ดาบวิชัยพยายามขับเคลื่อนให้ชาวบ้านศรีสะเกษร่วมกันสร้างแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองภายใต้โครงการต่างๆเช่นโครงการปลูกต้นยางนา การทำไร่นาสวนผสม เพราะการปลูกต้นไม้ไม่เพียงลดโลกร้อน แล้วยังช่วยแก้จนได้อีกด้วย นอกจากนี้เขาได้ตั้งมหาวิทยาลัยธรรมชาติขึ้นมาเอง เพื่อปลูกจิตสำนึกชาวบ้าน ทั้งคนที่ทิ้งที่นาไปรับจ้างในเมือง และข้าราชการที่เป็นลูกชาวนาที่ได้รับมรดกจากพ่อแม่ ให้สืบสานวัฒนธรรมในการทำกิน เหมือนบรรพบุรุษ เพื่อให้เกิดความรักในถิ่นฐานบ้านเกิด ตระหนักว่าตนเองนั้นมีมรดกตกทอดเป็นไร่นา มาสร้างฐานะด้วยทรัพย์สินที่ตนมีอยู่ ซึ่งในวันนี้โครงการสำคัญที่ดาบวิชัยกำลังผลักดัน ขยายองค์ความรู้สู่ชาวบ้าน มีอยู่2โครงการคือ โครงการพืชสวนนาป่า และโครงการอีสานบ้านแตก ดาบวิชัยบอกว่าทั้งสองโครงการนี้กำลังจะนำเสนอรัฐบาล เพราะว่าเป็นทางรอดของคนรากหญ้าอย่างแท้จริง โครงการพืชสวนนาป่า เป็นการรณรงค์ให้ปลูกต้นไม้ที่ทนทานตายยาก ให้หมากผลเป็นอาหาร ให้ประโยชน์ได้ เช่น ต้นตะกู ทอน สะเดา ขี้เหล็ก ยางนา และอื่นๆ เป็นการเติมเต็มที่ดินที่มีโฉนดของตัวเอง ให้มีมูลค่าเหมือนเป็นกระปุกออมสิน เพราะมีต้นไม้ที่มีคุณค่าเติบโตงอกงามขึ้น โครงการนี้นอกจากจะช่วยเศรษฐกิจแล้ว ยังช่วยคืนธรรมชาติให้กับแผ่นดิน และก็ช่วยลดโลกร้อน ส่วนอีกโครงการก็คือโครงการอีสานบ้านแตก ซึ่งคิดขึ้นมาเพื่อประยุกต์ให้เข้ากับโครงการพืชสวนนาป่า ซึ่งคำว่าบ้านแตกในภาษาอีสานก็คือบ้านหลังที่สองของชาวนาที่อยู่กลางที่นา สร้างไว้พักพิงยามทำนา บ้านหลังที่หนึ่งคือบ้านที่มีทะเบียนบ้านไว้อยู่อาศัยจริง บ้านหลังที่สองนี้จะกระจายไปอยู่ตามท้องไร่ท้องนา เดิมเป็นแค่เถียงนาตามทุ่งนาโล่งๆ ดาบวิชัยรณรงค์ให้ปลูกต้นไม้ล้อมบ้านไว้ อยากให้มีถนนตัดถึง มีไฟสำหรับใช้ในการเกษตรพอเพียง ปลูกพืชสวนนาป่าให้พื้นที่ไม่โล่ง เหมือนอย่างที่เป็นอยู่ แต่ให้มีต้นไม้สารพัด เหมือนปลูกป่าไว้ในทุ่งนา เป็นไม้โตเร็ว ตัดขายได้เร็ว มีราคา เช่น ยางนา ไม้แดง สัก พยุง ถ้าทุกคนทำก็จะสร้างความเข้มแข็ง เกิดเป็นป่าคุณภาพที่มีเจ้าของดูแลรักษา เขาพยายามรณรงค์ให้ชาวบ้านเป็นเจ้าของป่าไม้ที่มีคุณค่า ในพื้นที่ของตัวเองที่มีโฉนด ดาบวิชัยเองก็ทำมาได้2 ปีแล้ว แนวคิดดีๆที่ดาบวิชัยคิดขึ้น มีเจตนาสร้างความร่มเย็นเป็นสุข พึ่งตัวเองได้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับชาวศรีสะเกษ โดยเขาฝากทิ้งท้ายให้กับพวกเราทุกคนว่า ขอให้ทุกท่านมีจิตสำนึกรักครอบครัวตัวเอง โดยเฉพาะเกษตรกรที่มีที่ดินของตัวเอง เราต้องสร้างฐานะ อย่าล้างผลาญตัวเอง เติมเต็มชีวิตให้มีอุดมการณ์ ต้องขยันอย่างฉลาด และมีจิตสำนึก คนที่มีผืนนา มีที่ว่างเปล่า ลองหายใจเข้าเป็นสีเขียว หายใจออกเป็นสีเขียว ธรรมชาติจะกลับคืนมาเอง ผมปลูกมา 3 ล้านต้นแล้ว และมาร่วมกับโครงการทั้งสองนี้ ที่ดินก็จะมีมูลค่าสร้างฐานะให้กับตัวเองได้ดี สุดยอดและน่านับถือจริงๆเลยนะคะ ขอยกให้ท่านเป็นที่สุดในโลกตลอดกาล
ค่ะ ก็รู้สึกสดชื่นกันขึ้นมาเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับ2 ล้านต้นนี่ไม่ใช่น้อยๆนะใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่ จริง และต้องขอยกย่องให้กับคนรักธรรมชาติคนนี้ไปเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ The Glitter หรูหราแพรวๆที่คุณสัมผัสได้ กับแตงโมเมธิกาโสภากุลวิจิตราค่ะ
ค่ะจุ๋มค่ะวัสนาฟ้าป้อมค่ะ
และคุณผู้ชมนะคะ ติดตามรายการของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัปเดตเทรนด์แฟชั่นกระแสความฮอตความฮิตของเหล่าเซเลบไฮโซเขาไปทำอะไรที่ไหนยังไงบ้างก็ติดตามได้ที่รายการของเรานะคะ
แล้วค่ะ
แต่ว่าวันนี้หมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วต้องขอลาไปก่อน
ได้แล้วค่ะ
พบกันใหม่ที่เก่าเวลาเดิมนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
The Glitter หรูหราแพรวพราวที่คุณสัมผัสได้ครับ